วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ทุกๆวันคือวันที่ดีที่สุดของคุณ คนส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักว่าวันนี้คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ ความจริงแล้วเราไม่เคยมีวันพรุ่งนี้เลย เราตื่นขึ้นมาทีไรก็พบแต่วันนี้เท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงควรประทับใจต่อสิ่งที่พบเห็น ฝึกชื่นชมสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะในแง่ควอนตัมฟิสิกส์ถือว่าสรรพสิ่งในจักรวาลแห่งนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง มีพลวัตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เราเห็นเมื่อวานกับวันนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่ที่เราเข้าใจว่าเหมือนกัน เพราะความจำและการยึดติด นั่นเท่ากับว่าทุกสิ่งที่เรามองเห็น เราเห็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในเสี้ยววินาทีที่พลังงานจากสายตาพุ่งออกไป กระทบกับวัตถุที่เราโฟกัส โดยมีพลังงานแสงมาช่วยเหลือ ขณะที่พลังงานจากคนอื่น หรือวัตถุที่เรามองสะท้อนพุ่งกลับมาสู่ตาเรา ในเวลาไล่เลี่ยกัน เราจึงมองเห็น แปลความ และรับรู้ ซึ่งเป็นช่วงเสี้ยววินาทีที่สั้นมาก จากนั้นกาลเวลาก็เคลื่อนย้ายไปยังช่วงเสี้ยววินาทีถัดไป การที่คุณเห็นว่าสิ่งต่างๆยังเหมือนเดิม เป็นเพราะข้อจำกัดทางสายตาของมนุษย์ที่ไม่อาจเข้าไปเห็นสิ่งที่กำลังโคจรหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายพลังงานในระดับอะตอมได้ อธิบายอย่างนี้หลายคนคงไม่เข้าใจ แต่อย่างงเลยค่ะ เราทุกคนมีความรับรู้อันจำกัด ตราบใดที่จิตใจของเรายังไม่นิ่ง หรือสมาธิยังไม่ละเอียดพอ เราก็จะยังไม่เข้าใจอยู่ดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ อันที่จริงแล้วความสามารถในการรับรู้ทางกายภาพของเรา สามารถสัมผัสความจริงได้แค่ 1% เท่านั้น ยังอีก 99% ที่เราเข้าไม่ถึงและมองไม่เห็น ดังนั้นเมื่อเห็นอะไรให้รีบซาบซึ้งกับสิ่งนั้น หาไม่แล้ว เท่ากับว่าเราไม่เคยมีชีวิตอยู่เลย อย่ามัวรอคอยเพื่อพบกับสิ่งดีๆในวันพรุ่งนี้ เพราะคุณอาจจะไม่มีทางพบเจอ โอกาสจะไม่เดินทางมาหาคุณ แต่มันรอคุณอยู่ครึ่งทาง คุณต้องเดินออกไปหามันด้วย คุณต้องช่วงชิงทุกเสี้ยววินาทีในปัจจุบันกาล ทำให้มันมีค่าที่สุด รู้สึกมีความสุขให้มากที่สุด ผลลัพธ์บั้นปลายจะต้องดีแน่นอน ตื่นเช้ามาก่อนอาบน้ำแปรงฟัน ให้ยืนนิ่งๆ อย่างน้อย 3 นาที บอกตัวเองว่า วันนี้เราโชคดีมากจริงๆ ที่มีโอกาสได้ตื่นลืมตามาดูโลกอีกวันหนึ่ง วันนี้จะต้องมีความหมายบางอย่างสำหรับเราแน่นอน เราคงจะต้องพบเจอกับสิ่งดีๆ ที่ไม่คาดคิด หรือสิ่งที่หวังไว้คงสำเร็จในวันนี้ อย่างแน่แท้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจักรวาลคงไม่ให้โอกาสเราตื่นขึ้นมาอีก เรารู้สึกได้เลยว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมากมาย เรารู้สึกโชคดีที่สามารถเดินได้ตามปกติ สามารถมองเห็นได้เป็นปกติ สามารถลิ้มรสอาหารได้ตามปกติ สามารถได้ยินตามปกติ ขณะที่คนอีกมากมายไม่มีโอกาสเช่นนี้ เรารู้สึกโชคดีถึงความปกตินี้ และนี่คือสิ่งที่จักรวาลประทานมาให้เรา ขอบคุณ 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 เราเชื่อว่าวันนี้คือวันที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน หากมีสิ่งใดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด นั่นหมายความว่าเป็นการส่งสัญญาณมาให้เรารับรู้ ซึ่งมันน่าจะมีความหมายบางประการสำหรับเรา และเราจะเฝ้าสังเกตความหมายดีๆ ที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเหตุการณ์นั้น ร่างกายของเราในวันนี้ช่างยอดเยี่ยม และรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เรารู้ได้เลยว่าจะไม่มีทางอ่อนแอ หรือสัมผัสโรคติดต่อจากที่ใดๆ รู้สึกขอบคุณทุกๆเซลล์ในร่างกายจริงๆ ที่ดูแลเรามาโดยตลอดทุกสัดส่วน ร่างกายของเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีอะไรเทียบเท่า เรารู้สึกมีชีวิตชีวา กระปรี้กระเปร่า รู้สึกรักร่างกายนี้เหลือเกิน เราจะดูแลร่างกายนี้ให้ดี เพราะรู้ว่าในที่สุดร่างกายก็จะทำงานประสานสอดคล้องกับความต้องการและจิตวิญญาณของเรา และนั่นจะทำให้เราบรรลุความต้องการทุกอย่างโดยง่ายดาย เรารู้ดีว่าวันนี้เป็นวันที่สดใส เรารู้ความต้องการของตัวเองชัดเจน เรารู้ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง เราจะพบหนทางทำบางสิ่งบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ใจ คำตอบที่รอคอยจะเปิดเผยออกมาในวันนี้ เราเป็นคนมีค่ามาก เรากำลังมุ่งหน้าไปสร้างความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร เราจะเป็นที่ประทับใจและจดจำของคนจำนวนมาก เมื่อรู้สึกดีกับตัวเองแล้ว คราวนี้มาดูที่เป้าหมายของคุณ การที่คุณมีหลายเป้าหมายไม่ใช่สิ่งผิด แต่อยากให้คุณเลือกสักเป้าหมายแล้วจดจ่ออยู่กับมัน นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่ว่าอย่างไร อย่ามีชีวิตโดยไม่มีเป้าหมาย การทำงานไปวันๆเพื่อรอเกษียณอายุตอน 60 ปี นั่นไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นการใช้ชีวิตตามยถากรรม คนที่ทำแบบนี้กำลังเดินหน้าไปหาความตาย และกำลังทรยศต่อเจตจำนงของจักรวาล ที่นำเขามาอยู่บนโลกใบนี้ หากไม่ต้องการเป็นคนประเภทนั้น จงอยู่อย่างมีเป้าหมายค่ะ เป้าหมายที่คุณมีต้องยิ่งใหญ่ตระการตา คิดถึงทีไรมีความสุขขึ้นมาทันที แต่หลายคนเข้าใจผิดว่า การไปถึงเป้าหมายจะต้องทำงานหนักเท่านั้น ความจริงก็คือ เพียงแต่คุณมีเป้าหมาย ฝันถึงเป้าหมายบ่อยๆ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างด้วยใจรัก มองหาโอกาส และไม่ลังเลที่จะทดลองทำสิ่งใหม่ๆ หน้าที่ของคุณก็มีเพียงเท่านี้ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของจักรวาล เมื่อคุณมีเป้าหมายและจดจ่อมากพอ และลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้ว ให้คุณปล่อยวาง จากนั้นก่อนนอนทุกคืนให้คิดหรือพูดกับตัวเองอย่างมีศรัทธาว่า เราเชื่อว่าคืนนี้เราจะฝันถึงเป้าหมาย ความฝันของเราจะชี้แนะหนทางให้เรา และตื่นขึ้นมา เราจะยังคงจำได้ว่าคำตอบที่ดีคืออะไร หากคุณฝันเมื่อตื่นขึ้นมาให้ถามตัวเองว่า เมื่อคืนนี้เราฝันไปหรอ เราฝันว่าอะไรบ้าง ในความฝันของเรารู้สึกอย่างไร แล้วคุณจะพบอีกด้านหนึ่งของความมหัศจรรย์ที่คุณไม่เคยเจอ